โซ่ Channel สวัสดีครับ เราออกคนละคนใดผมว่าสบายดีทุกๆคนนะครับผม มาใส่ปุ๋ยครับพี่น้อง ใส่ปุ๋ยข้าวนาปีนะครับผม นี่เราจะมา เรียนรู้ด้วยกันนะครับผม ว่าใส่ปุ๋ยตอนไหนช่วงไหนดีสุดดีที่สุดนะครับผม นี่ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้านะครับผม เป็นปุ๋ยสูตรเสมอนะครับผมผม อันนี้เป็นการใส่ปุ๋ยครั้งที่สองครับครั้งที่สองครับผม เพราะว่าข้าว แต่กอเริ่มแต่กอเริ่มจะสะสมอาหารนำไป เอ่อสร้างดอกและผลต่อไปนะครับผม
ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่องคนโซ่ Channel เป็นกำลังใจด้วยขอบคุณครับ ปุ๋ยเคมีนะครับผมถือว่าเป็นธาตุอาหารที่จำเป็นสำหรับพืชนะครับผม ที่เรา ตามท้องตลาดก็จะมีธาตุ เอ็น พี เค นะครับผมพี่น้อง เคยเจอปัญหาครับว่าใส่ปุ๋ยแล้วข้าวเขียวช้านะครับผมนานกว่าจะเขียว เดี๋ยวมาดูคลิปนี้ครับผมว่ามันเกิดจากอะไรนะผมก็ลองมาคุยมาฟังดูนะครับว่าที่คนโซ่พูดจะเป็นจริงหรือเปล่านะครับผม ครับผม พืชทุกชนิดนะครับผมที่มีสีเขียวนะครับผม การก็จะมี การคายน้ำนะครับผมคายน้ำ คือการเปิดปากใบนะครับผมการเปิดปากใบก็ จะมีปัจจัยที่ทำให้เปิดปากใบก็จะมีอยู่สี่ห้าอย่างนะครับผมตามที่ผมเอ่ออาจเจอมานะครับผม ก็จะมีแสงสว่างอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น ลม และความกดอากาศนะครับผม อย่างว่านะครับพืชจะเปิดปากใบหรือ เอ่อจะคายน้ำตอนเวลากลางวันนะครับผมแล้วก็ปิดปากใบในตอนเวลากลางคืนรวมทั้ง วันไหนที่มีความชื้นครึ้มฝนนะครับพืชก็จะไม่คายน้ำไม่ไม่เปิดปากใบนะครับผม การใส่ปุ๋ยครับการใส่ปุ๋ยที่ ใส่ปุ๊บให้ข้าวเราได้นำธาตุอาหารขึ้นไปใช้งานได้เลยก็คือ ให้ใส่ครับใส่วันที่ท้องฟ้าเปิดนะครับผม ท้องฟ้าเปิดไม่ครึ้มฝนนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ช่วงเช้าครับช่วงเช้าๆแดดอ่อนๆนะครับผม อย่างน้อยก็ เราเราก็จะไม่ร้อนนะครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าใส่ช่วงเช้านะครับผมพืชเราก็สามารถที่จะ นำธาตุอาหาร ขึ้นไปใช้ได้เลยทั้งวันอย่างที่ว่านะครับผม ถ้ามีแสงแดดก็พืชก็จะเปิดปากใบก็จะคายน้ำดึงธาตุอาหารขึ้นมาใช้ได้เลย โดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนนะครับผมไนโตรเจนก็เป็นธาตุอาหารที่ละลายน้ำได้เร็วมากนะครับผมใส่ปุ๊บ ละลายน้ำปั๊บนะครับผมพืชก็ นำไปใช้งานได้เลยนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการใส่ปุ๋ยก็ และที่สำคัญอีกอย่างนะครับผมพื้นที่ที่จะใส่ปุ๋ยนะครับน้ำต้องไม่เยอะเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับผม เพราะน้ำจะเป็นตัวละลายปุ๋ยนะครับผม ถ้าแห้ง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะผมเพราะว่าปุ๋ยจะไม่ละลาย น้ำเยอะก็ไม่ดีนะผมปุ๋ยจะหายหมดนะครับผมการใส่ปุ๋ยก็ต้องดูท้องฟ้าครับท้องฟ้าเปิดนะครับผม พืชเราจึงสามารถที่จะนำธาตุอาหารขึ้นไปใช้งานได้เลยนะครับผม ก็ พูดคุยกันนะครับผมก็ลองไปทำดูนะครับผม สังเกตดูครับตอนที่ถ้าเราใส่ตอนที่ครึ้มฝนนะครับผมข้าวเราจะไม่เขียวนะครับผม ก็จะนานถึงจะเขียวนะครับผม ถ้าใส่วันไหนที่มีแสงแดด ข้าวเราจะเขียวเร็วมากนะครับผมใส่เช้า ช่วงนี้ก็ข้าวจะเริ่มเขียวแล้วนะครับผม ก็มาพูดคุยกันนะครับก็มาลองไปลองทำดูนะครับผมไม่ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็ฟังฟัง แล้วก็ลองทำดูนะครับผมเพราะว่าการใส่ปุ๋ยก็ ไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ละพื้นที่ก็ ดินก็จะมีธาตุอาหารที่แตกต่างกันไปมีความเป็นกรดเป็นด่างที่แตกต่างกันไป แต่ละพื้นที่ก็แนะนำกันไม่ได้ครับแนะนำกันไม่ได้ต้องใช้ประสบการณ์ครับผม ท้ายท้ายนี้ครับเอาสูตรข้างกระสอบปุ๋ย หมายถึงอะไรนะครับผมข้างกระสอบปุ๋ยนะครับผมก็จะมีสูตรนะครับผม เอ็น พี เค นะครับผม สูตรนี้ที่เป็นตัวเลขบอกสูตร หมายถึงอะไรนะครับผมอ่านยังไง นะครับผมเดี๋ยว จะมาคุยให้ฟังครับผม ตัวเลขที่บอกสูตรก็หมายถึงว่า ในหนึ่งร้อยกิโลนะครับผมมี ธาตุ เอ็น พี เค อยู่กี่กิโลนะครับผม อย่างเช่นอย่างเช่นครับอย่างเช่น สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับผมคือไนโตรเจน สี่สิบหก กิโลในหนึ่งร้อยกิโลในในกระสอบหนึ่งร้อยกิโลนะครับผม ฟอสฟอรัสศูนย์นะครับโพแทสเซียมศูนย์นะครับผม ถ้ากระสอบห้าสิบกิโลก็หมายความว่า จะมีธาตุไนโตรเจนอยู่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับผมมีไนโตรเจนอยู่ มีไนโตรเจนอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ฟอสฟอรัส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โพแทสเซียม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ถ้ากระสอบเราซื้อกระสอบห้าสิบกิโลก็หมายความมี ธาตุไนโตรเจนฟอสฟอรัสและก็โพแทสเซียมอย่างละ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ กระสอบห้าสิบกิโลจะมี ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม อย่างละ เจ็ดจุดห้า กิโลนะครับผม ถามว่าทำไมไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือสีเหลือก็เป็น ส่วนที่ทางโรงงานนำมาผสมนะครับผมเขาเรียกว่าฟิลเลอร์ฟิลเลอร์ประมาณนี้นะครับผม ก็จะเป็นจำพวกดินเหนียวพวกดินทรายนะครับผมผสมกับธาตุอาหารที่ว่านี้นะครับผม ก็เก็บมาฝากครับผม เล็กน้อยนะครับผม สำหรับท่านที่ ยังไม่รู้นะครับผม คลิปนี้ก็จบคลิปนี้ครับผมรอคุณะคุณใดสวัสดีครับ